ตกปลาให้ลูกกิน
พ่อเอ
เอามันเป็นเกม
ดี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 
เนี่ย
ดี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 เอ ดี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  เอ ดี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 เอ เอเอ ให้ดูชัดๆเลย โอ้ได้แล้ว เอ๊ะ ข้างบนที่เห็นเป็นรูปปลาแล้วก็มีสีเหลืองๆแสดงว่าปลามันจะหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ถ้าสีเหลืองเหลือน้อยลงก็จะถ้าไม่เบ็ดขาดนะทุกคน กด
โอ้ยกดผิด
P
เบ็ดผูกขาดเมื่อกี้อ่ะ
A D แน่นอน เนี่ย มันต้องกดแบบนี้ A D D D A D D D คือมันจะเป็น A กับ D กับ P ใช่ไหมก็ไม่รู้นะ เกมนี้จัดไปดิ จัดไปคือ กด
โอ้ปลาตัวนี้มันดุมากไงเพลง
เอ้ ย
มันไม่ยอมโดนกินง่ายๆอ่ะ แรงมันเยอะมากเลย
โอ้ย ฟาซี่คามสดใส โอ้ย ขี้เกียจ
มันสู้ เพลงมันสู้
ไม่เป็นไรหรอก เราเก่งอยู่แล้วเนี่ย แล้วหนูจะได้ไปล่ามอนเตอร์สักที พ่อไม่ตกก็ได้นะที่จริงหนูเปื่อน
ตกเพื่อเอาไปให้แมวไง
แม่มันต้องการเหรอ
แมวมันต้องการปลา
มันถึงไม่คุยกับเรา
ใช่ มันจะคุยกับเราต่อเมื่อเรามีปลาให้มัน
งั้นเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่3เลยนะทุกคน